เวลามีคนไข้มาที่คลินิกนะครับ มักจะได้รับคำถามนี้บ่อยๆว่า ช่วงที่เว้นจากการนวดไป หรือว่าหลังจากการนวดไปแล้วควรจะทำยังไงกับตัวเองบ้าง หลังการนวดนะครับ แล้วก็ช่วงระหว่างพักการนวดนะครับ ควรจะปฏิบัติตัวแบบนี้นะครับ 1. การดื่มน้ำเยอะๆ การดื่มน้ำเยอะๆนะครับ จะช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย
ที่ถูกกระตุ้นออกจากกล้ามเนื้อหลังจากการนวด
2. ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเบาๆ โดยเฉพาะช่วงบริเวณคอบ่าไหล่ หรือว่าช่วงเอวหรือสะโพกนะครับ เพื่อไม่ให้พังผืดกลับมาจับตัวใหม่ได้ 3. จุดที่รู้สึกตึงหรือระบมหรือว่าช้ำนะครับ อาจจะใช้การประคบร้อนหรือประคบอุ่นได้นะครับ โดยการใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนแล้วบิดให้หมาดๆนะครับ ประคบไปบริเวณที่มีอาการได้ ช่วงที่พักการนวดนะครับ ไม่ควรใช้กำลังหนักๆ อย่างเช่นไปยกของหนักๆซ้ำ หรือว่าใช้กล้ามเนื้อเกินกำลังที่กล้ามเนื้อจะรับได้นะครับ เพราะอาจจะทำให้อาการเป็นหนักกว่าเดิม หรือกลับมาเป็นซ้ำได้เร็วมากขึ้น เพราะว่ากล้ามเนื้อนะครับมันอยู่ในช่วงปรับตัวอยู่จำไว้นะครับว่าผลของการนวดไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝีมือของนักบำบัดหรือหมอเท่านั้น แต่ว่าจะอยู่ที่การดูแลตัวเองของคนไข้หลังจากการนวดรักษาด้วย หมอหรือว่านักบำบัดนะครับ สามารถดูแลให้ได้ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับ เราก็ต้องเป็นคนดูแลร่างกายของตัวเราเองด้วยนะครับ